สวัสดีครับ ผมนายสมัยเจริญยิ่ง นายกสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้จะมานำเสนออีกตำแหน่งงานหนึ่งครับ ที่ได้รับการจ้างงานในสมาคมก็คือตำแหน่งผู้ช่วยสมาคม ให้อาจ่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายสุทิพย์ ปิ้งพิษ อายุห้าสิบสามปี ได้ รับจ้างงานจาก กรุงบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัด
ครับแล้วแล้วให้ให้อาจ่อยเล่าถึงงานที่อาจ่อยทำหน่อยครับว่า หน้าที่ของอาจ่อยทำที่ในสมาคมเนี่ยทำงานอะไรบ้าง
ได้พาคนพิการไปขอใบรับรองความพิการ ที่โรงพยาบาล ไปต่อ บัตรทำ บัตรคนพิการที่พมจ งานซ่อมงาน กายอุปกรณ์ของคนพิการ ไปเบิกชุดทำแผลที่โรงพยาบาลไปให้คนพิการที่เป็นแผลกดทับ ดูแลทำความสะอาดสมาคม อำนวยความสะดวกให้กับ คนพิการที่มาติดต่อ ที่สมาคม
อืมอ๋องานงานอาจ่อยก็เยอะเหมือนกันนะครับ เรื่อง อาจ่อยลองลองลองเปรียบเทียบเล่าให้ผมฟังดูหน่อยว่าตั้งแต่อาจ่อยทำงานวันแรก แล้วก็ มาจนถึงทุกวันนี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับอาจ่อยบ้างครับ
จากเมื่อก่อน เป็นคนที่ไม่ พูด คุยกับใคร ไม่ ไม่กล้ากล้าออก สู่สังคม เป็นคนติดสุรา แต่ตอนนี้ผมสามารถพาคนพิการไปขอใบ รับรองความพิการที่โรงพยาบาลอำเภอ และไปทำบัตรต่อบัตรให้ คนพิการที่พมจด้วยตนเอง บางครั้ง และเลิกสุราอย่างเด็ดขาด แล้วครับ
อืมอาจ่อยก็คือเมื่อก่อนก็จะ ไม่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 ค่อยออกไป สุงสิงกับใคร หรือว่าไม่เคยออกไปค่อยไม่ค่อยไปร่วมกับกิจกรรมในสังคมเท่าไหร่ แล้วก็ติดสุราด้วยนะครับ แล้วตอนนี้อาจ่อยก็ได้ เลิกสุราได้อย่างเด็ดขาด ก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือสามารถประสานงานกับหน่วยงานได้ อย่างให้ไปส่งเอกสารที่อบตหรือส่งไปทำบัตรต่อบัตรให้คนพิการที่จังหวัดก็ให้ไปคนเดียวได้ก็คือแกรับผิดชอบได้
ครับ
แล้ว อาจอยได้เข้าร่วมกิจกรรมหกสิบวันไหมครับ
สมัครแล้วครับ
สมัครแล้วเข้าร่วมกิจกรรมอะไรครับโปรแกรมอะไรบ้าง
ออก ออกกำลังกาย
ขยับกาย
ขยับกายขยายปอด
อืม แล้วอะไรครับ
แล้วก็ ลดความมันเค็มครับ
รสหวานมันเค็ม
ครับ
แล้ว ทำอะไรมั่งครับ
ปั่นจักรยานยกน้ำหนักครับ
ปั่นจักรยานยกน้ำหนัก
ครับ
และการกินล่ะทำยังไงลดลดยังไงรสหวานมันเค็มนี่ทำยังไง ไม่ไม่กินหวานไม่กินเค็มอย่างนี้เหรอ
ไม่กินหวานไม่กินเค็มครับ
อืมแล้ว พอได้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วรู้สึกเป็นยังไงมั่ง
ออกกำลังกาย
แล้ว
สดชื่นแข็งแรงดีครับ
ออกกำลังกายแล้วสดชื่นแข็งแรงดี
ครับ
แล้วมีอะไรต่ออีกไหม
มันก็ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ครับ
อ่าโอเคแล้วตั้งแต่ทำงานมานี่มีการเก็บออมบ้างไหม
มี ไป ฝากธนาคารแล้ว เอาไว้ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่า ซื้อของกินอยู่ในบ้านครับ
แล้วการออมล่ะครับอาจอยตั้งแต่ทำการทำงานมาเนี่ยมีวิธีการออมแบบไหน
ได้แบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งฝากธนาคาร ส่วนที่สองใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
อืม แล้วไอ้ฝากกับไอ้ใช้จ่ายเนี่ยอันไหนมากกว่ากันสองส่วนเนี่ย
ฝากครับ
ฝากมากกว่าใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
<coughs> แล้วได้มีการ เก็บ เอาเงินออมไปลงทุนบ้างไหมครับ ลงลงทุนแบบ ทำงานเสริมงานอะไรอย่างเงี้ยมีไหม อาชีพเสริมอะมีไหม
อาชีพเสริม ได้นำเงินไป ทำนา
อ๋อ
และปลูกผักสวนครัวใน บ้านไว้เก็บเพื่อ ลดรายจ่ายใน ครัวเรือนครับ
อ๋อก็คือมีการแบ่งออกไปทำนาด้วยแล้วก็ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองเพื่อลดค่า ค่าใช้จ่าย
ในครัวเรือน
อืม โอเคครับ เยี่ยมเลย สุดท้ายนี้อาจารย์อยากฝากถึงใครบ้างไหมครับ
ผมขอขอบคุณบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดและมูลนิธิ นวัตกรรมทางสังคมและสมาคมคนพิการอำเภอหนองกี่ ผมสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานและพัฒนาตัวเองให้ สม สม ที่ได้รับ โอกาสการจ้างงานครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ